น้องชาเขียวน่ารักมากๆเลยค่ะ นกน้อยของน้องนาที มันตกมาจากต้นไม้ น้องนาทีก็เลยเอากลับมาบ้านด้วย ทุกคนเมนูกับข้าวในวันนี้ตัวเล็กจะผัดหมูใส่กะหล่ำปี
ตัวเล็กหิวอะค่ะ ตัวเล็กก็เลยทำกินซะเลย ตอนนี้ตัวเล็กก็กำลังหั่นหมูเป็นชิ้นๆเลยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวนี้อะบ้านตัวเล็กอะฝนตกแทบทุกวันเลย วันนี้ฝนมันก็ตกทั้งวันเลย ตากผ้าไว้ก็ไม่แห้งเนาะเพราะว่าฝนมันตก ขนาดตัวเล็กตากไว้ในร่มนะ มันยังสาดเข้ามาได้เลย ช่วงเช้าตอนประมาณ4 โมงเช้านะฟ้ามืดมากๆ มืดเหมือนตอน1 ทุ่มเลย ดีนะคะที่ตอนเย็นนะมันยังหยุดอยู่ ถ้ามันไม่หยุดนะ ตัวเล็กก็คงรำคาญน่าดูค่ะ เพราะว่ามันเฉอะแฉะ ตอนนี้ตัวเล็กก็กำลังหั่นผักอยู่นะคะ ทุกคน ผักกะหล่ำปีของเรานี่ก็คือหัวใหญ่มากๆ ที่จริงอะตัวเล็กกะว่าไม่ใส่หมูนะ กะว่าจะใส่แต่ผักอย่างเดียวอะเนาะ แต่ว่ายายปุ่นนะบอกให้ใส่หมูลงไปด้วย ตัวเล็กก็เลยต้องใส่หมูเข้าไปด้วยค่ะหน่อยนึง เพราะว่าเวลาผัดออกมาตัวเล็กก็ไม่ค่อยกินหมูหรอกค่ะ ตัวเล็กกินแต่ผัก ยายปุ่นยืนกำกับอยู่ค่ะ ยายปุ่นบอกว่าให้เอาอีก ผักมันน้อยไปหั่นเข้าไปอีกนิดนึง ตัวเล็กก็เลยเอาผักมาหั่นอีกนิดนึงตามคำสั่งของยายปุ่น หั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วตัวเล็กก็มาทำการผัดเลยนะคะ ก็ใส่พริกกับกระเทียมลงไป ตอนนี้ก็คือหอมมากๆเลยค่ะ ทุกคนตอนนี้ครอบครัวตัวเล็กก็คือเป็นหวัดเกือบทั้งบ้านแล้วนะคะ ตาก้านก็เป็นนะ ตาก้านนะเป็นหลายวันแล้วยังไม่หายเลย ส่วนของตัวเล็กก็คือหายแล้วนะ แล้วตอนนี้ยายปุ่นก็มาเป็นหวัดเหมือนกันค่ะ เหลือแต่น้องนาทีกับพี่ตะวันนะคะ ที่ยังไม่เป็นหวัด ตัวเล็กก็ไม่อยากให้เด็กๆเป็นหวัดหรอกนะคะ ก็สงสารเขาอะเนาะเวลาที่เขาหายใจไม่ออก คนโตเป็นก็พอแล้วเนาะ เด็กๆไม่ต้องเป็นหรอก ตอนตัวเล็กเป็นน่ะทั้งเป็นไข้ทั้งเป็นหวัดด้วยโคตรทรมานเลยค่ะ ก็ไม่อยากเป็นสักนิดหรอกแต่มันก็เป็นจนได้ ตอนตัวเล็กพูดอยู่ตอนนี้ก็คือน้องนาทีหลับแล้วนะคะ ทุกคน ตัวเล็กก็เลยต้องพูดเบาๆเนาะ น้องนาทีหลับง่ายมากๆ ปิดโทรศัพท์แป๊บเดียวก็หลับแล้ว วกมาที่กับข้าวของเรานะคะ ตัวเล็กก็ปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ใส่ผักลงไปเลยแล้วกัน ตอนนี้ก็ผัดจนผักสุกเลยนะ ดูสิคะทุกคนมันหอมน่ากินมากๆเลยค่ะ ควันมันลอยขึ้นมา มาจากทุกคนมากินข้าวด้วยกัน ฝีมือของตัวเล็กก็คืออร่อยมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ก็คือตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟแล้วล่ะค่ะ เมนูต่อไปตัวเล็กก็จะทอดน่องไก่ให้เด็กๆนะ เดี๋ยวตัวเล็กเอาน่องไก่มาหั่นก่อนเพราะว่ามันชิ้นใหญ่มากๆ ถ้าไม่หั่นตัวเล็กก็กลัวมันจะสุกไม่ทั่วถึงเนาะ ทำกับข้าววันๆหนึ่งนะ ตัวเล็กก็ไม่รู้จะทำอะไรกินดีหรอก วันๆหนึ่งก็คิดถึงแต่เมนูทำกับข้าวนี่แหละค่ะว่าจะทำอะไรกินดี เป็นคนทำกับข้าวนี่ก็เหนื่อยเหมือนกันนะคะ เพราะว่าวันหนึ่งไม่รู้จะทำอะไร นึกอะไรไม่ออกก็ทอดๆผัดๆอย่างเดียวนั่นแหละค่ะ ตอนนี้ตัวเล็กก็กำลังหมักน่องไก่อยู่เลยนะคะ ก็ใส่แค่นี้แหละค่ะ ใส่อะไรเยอะเดี๋ยวมันจะไม่อร่อย ตัวเล็กก็ใช้มือขยำขยำไปเลยนะคะ ทุกคน แล้วมือเนี่ยตัวเล็กก็ล้างสะอาดแล้วนะ แล้วเราก็ทำกินเองด้วยเนาะ ทำแบบนี้แหละค่ะมันง่ายดี แล้วตัวเล็กก็เอาแป้งทอดกรอบมาใส่ด้วย เด็กน้อยอ่ะเขาชอบกินแบบนี้เนาะ ยิ่งเวลามันสุกแล้วนะคะ มันจะกรอบๆอ่ะเด็กน้อยจะชอบมากๆเลย ส่วนมากเด็กๆอาจจะกินกับน้ำจิ้มไก่แล้วก็ซอสมะเขือเทศนะคะ แต่ถ้าไม่จิ้มก็ไม่เป็นไรเนาะ เพราะว่ามันอร่อยของมันอยู่แล้ว นี่จ้าทุกคน ตัวเล็กก็เอาลงไปทอดแล้ว หน้าตาและสีสันมันก็คือน่ากินมากๆเลยค่ะ ฝนตกแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะคะ ทุกคน อากาศไม่ร้อนเลยค่ะ เย็นสบายทั้งวันเลย ไม่ต้องเปิดพัดลมเลย หน้าตาไก่ทอดของเราก็คือเหลืองน่ากินมากๆเลย พอทอดน่องไก่เสร็จแล้วตัวเล็กก็ทอดจิ้งหรีดให้น้องนาทีด้วยนะคะ แต่ว่าตัวเล็กไม่ได้ถ่ายตอนทอดให้ดูนะ ถ่ายตอนที่มันเสร็จแล้ว น้องนาทีอะชอบกินแมลงทอดมากๆเลยค่ะ คนอื่นเขาไม่กินเนาะก็กินแต่ตัวเล็กกับน้องนาทีนี่แหละ ของชอบของเด็กน้อยเนาะกินใหญ่เลยค่ะทุกคน ลูกชายคนเดียวของตัวเล็กน่ารักมากๆเลย